โอเคนะครับ เรามาชมนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะสีขาวโล่งโอเคครับ วันนี้มาดูตัว ซุ้มล้อนะครับ อันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว เลยด้านหน้านะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ารูป ครับ โอเคนะครับ อันนี้มาชมก่อนติดตั้งนะครับ จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ฝั่งที่เป็นเลขตัวถังแคสซีนะครับ จะเป็นโล่งๆ อันนี้คือมาจากโรงงานเลย standard โรงงาน แล้วเราจะติดตั้งตัวนี้เพิ่มนะครับ นี่คือ ด้านหลังนะครับ จะเว้นเพื่อให้ดูเลขแคสซี กรณีที่มีเกิดเหตุหรือจะต่อทะเบียนนะครับ เวลา ประกันจะมาขูดแคสซีก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของศูนย์จะมี ส่วนที่เว้นว่างไว้ให้นะครับ เพื่อง่ายและสะดวกต่อการขูดเลขตัวถังหรือเลขแคสซีนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก่อนติดตั้งนะครับ โอเคนะครับ เรามาชมนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะสีขาวโล่งนะครับ อันนี้เป็นทึบแหละนะครับ ด้วย ตัวติด แผ่นกันโคลนนะครับ ตัวชุดกันโคลนของโตโยต้าแท้ นะครับ ก็จะเข้ารูปนะครับ ตรงนี้ก็จะโปร่งเข้ารูปนะครับ ตรงแคสซีก็เว้นว่างนะครับ ให้ลูกค้า ทำธุรกรรมหรือสามารถขูดเลขแคสซีไปต่อทะเบียนรถได้ หรือไปทำประกันต่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเข้ารูปเลย นะครับ นี่ครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ เข้ารูปเลยนะครับ โอเคครับ